สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ อุษาพาเที่ยวค่ะเอ่อเราพามาเที่ยวจังหวัดเพรชบุรีนะคะ จุดที่เรามาเที่ยวตรงนี้ก็คือวัดห้วยมงคลค่ะ เราแวะวัดห้วยมงคลก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปออกแคมป์ค่ะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเลยค่ะ
ต้องรถเขาไปมาวัดเนี่ยเขาใช้เส้นนี้
แล้วเราก็ใส่ทำบุญค่ะ เพราะเรา เอาดอกไม้ไปไหว้หลวงพ่อทวดกันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะจุดนี้นะคะเราก็จะมาทำบุญนะคะเป็นขอคำอธิษฐานนะคะเราจะอธิษฐานสองข้อนะคะข้อแรกก็คือถ้ายกช้างขึ้นก็คือประสบความสำเร็จข้อที่สองเราให้อธิษฐานว่าขอให้ยกช้างไม่ขึ้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จผู้หญิงยกนิ้วนางนะคะผู้ชายยกนิ้วก้อยค่ะมาค่ะ อุตสาห์ครั้งที่สองยกขึ้นนิดนึง แล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เดี๋ยวต้องรอให้หลวงพ่อทวด อวยพรใน ปีเดือนเกิดด้วยนะคะขอให้คุณอุษาราบรื่นในการทำธุรกิจด้วยค่ะ ค่ะจุดตรงนี้นะคะคุณอุษาชอบมากเลยค่ะ ซี เอ็ม ซี ค่ะเดี๋ยวคุณอุษาจะ ซี เอ็ม ซี ค่ะ เลือกมาหนึ่งอัน มาดูกันว่าคุณอุษาจะได้เบอร์อะไรนะคะ ออกมาแล้วค่ะเบอร์นี้ค่ะ เบอร์ห้าค่ะ มาลองกางไฟชีตตัวนี้ดูนะคะ ของ ที Evergreen ก็ให้มานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยค่ะ ถึงช่วงเวลาเปิดครัวแคมป์ค่ะวันนี้นะคะ เราขอเสนอเมนู เมนูตำแหลกเสิร์ฟกับกุ้งย่างนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เราได้เตรียมไปเรียบร้อยแล้ว มาดูเลยค่ะ ตัวยงเลยนะคะ ก็คือเราจะมีแคบหมูปลาหวานนะคะ แล้วก็มีแครอทที่สำคัญเราได้ข้าวโพด ข้าวโพดพันธุ์ผสมนะคะเป็นสีม่วงค่ะ แล้วก็เราจะตามไปด้วยกับกุ้งแห้งนะคะ มะเขือเทศ กระเทียม พริกสด ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลปี๊บ มะนาว น้ำปลา ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ถั่ว ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันด้วยการย่างกุ้งก่อนนะคะ ค่ะการย่างกุ้งของเราที่ครัวแคมป์มาวันนี้เราจะไม่ยุ่งยากมาก เราจะใช้กระทะเทฟลอนของเราย่าง กุ้งเราได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ ไซส์อย่างนี้ เราเตรียมมาจากซื้อมาเรียบร้อย ก็ลงกระทะค่ะ ประมาณสิบนาทีนะคะ กุ้งก็สุกแล้วค่ะ กุ้งสุกเป็นอย่างนี้ หอมเลยค่ะ กลิ่นกำลังขึ้น ย่างให้แห้งเลยค่ะ เพราะเราจะใช้เป็นแบบกุ้งย่าง รอไว้เลย ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำน้ำส้มตำค่ะ ส้มตำแหลกค่ะ พริกค่ะ เราจะใส่ไปประมาณนี้นะคะ นี่พริกขี้หนูใส่ไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสักสี่กลีบค่ะ แล้วก็ตำเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บใส่ไปนี่ก็ใส่มะนาวใส่น้ำปลา มะนาวค่ะ แล้วก็ชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวเพราะว่ามันจะให้รสชาติเปรี้ยวๆเปรี้ยวหวานสามรสอะค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศใส่ลงไปอย่างนี้เราก็ตามด้วยกุ้งแห้ง ตามด้วยกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ชิมรสก่อนเลย อืมรสจัดแล้วค่ะ ถั่วใส่เลยค่ะ ถั่วไว้ครึ่งหนึ่ง ผสมไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะ อันนี้เราราดลงไปนี่ เอ่อ ข้าวโพดนะคะ เราวางไว้อย่างนี้เลย เพราะข้าวโพดสุกแล้ว แครอทค่ะ ลงไป แครอทลงไป แล้วก็ แคบหมูกรอบ ปลาหวานค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่ว เดี๋ยวเราจะไว้โรยข้างบนนิดนึง อันนี้ก็ใส่ผสมไป แล้วเดี๋ยวเราราดราดให้น้ำเยอะๆค่ะ น้ำจะได้ชุ่มๆกับข้าวโพดให้เข้ากันตอนแคบหมูกรอบค่ะ ค่ะ เดี๋ยวชิมดูนะคะอร่อยมากค่ะ เปิดครัวแคมป์ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวตามมาดูกันนะคะโซนที่เขามีปลั๊กไฟเอาไว้ให้ให้เราใช้งานค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปดูปลั๊กไฟนะคะเขาจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สามจุดนะคะอยู่ด้านหลัง จะเป็นกล่องสีขาวๆแบบนี้ เปิดเข้าไปก็จะเจอปลั๊กไฟปลั๊กไฟจะมี
จะมีรู
มีสองตา
รูเสียบอยู่สองรู
อ่ารูเสียบอยู่สอง สอง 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 สองรู
ก็จะมีอยู่นี่
เหมือนกันหมดทั้งสาม
อยู่สามอยู่สามจุดนะ
สามจุดใช่
แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูตรง
อ๋อ ไม่ใช่สามจุดค่ะ สี่จุดตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง
อืม เราพาไปดูตรงจุดลานกางเต็นท์อีกจุดนะ
ใช่ไปเลยค่ะ ค่ะและนี่เป็นห้องพักที่ติดริมน้ำนะคะ บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างนี้
มีมีพัดลม
มีพัดลมแล้วก็มีมุ้งให้
มุ้ง
ค่ะ
นะแล้วก็เนาะ
มีโซฟาให้ตัวหนึ่ง มีผ้าเช็ดตัว เออแล้วก็ประมาณนี้ทุกห้องนะคะ
มานี่ก็
นี่สำหรับห้องสองคนนะเนี่ย แล้วก็ห้องสี่คนจะอยู่ด้านนี้
อันนี้เขามีบริการให้นี่ด้วยมีเตาให้
ใช่มีเตา
ทุกพาไป
อันนี้คือจะเป็นส่วนที่ติดอยู่ด้านหลังนะคะ
นี่
จะเป็นลานกางเต็นท์อีกจุดหนึ่ง จะมีปลั๊กไฟ เยอะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจุด
อืมอันนี้คือ โซนที่เป็นลานกางเต็นท์อีกจุดหนึ่ง
ใช่ ปลั๊กไฟจะอยู่ตรงนี้ ก็ จะเงียบหน่อยค่ะ แต่จะลงมาลำบาก ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของโซน วี ไอ พี นะคะ ที่เขาเอ่อ ทางรีสอร์ทเขามีเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูว่าในโซน วี ไอ พี เนี่ยเขาเตรียมอะไรไว้ให้บ้างค่ะ สิ่งแรกที่เห็นเลยค่ะ กระติกน้ำ กระติกน้ำแข็งใบใหญ่ แล้วก็มีเตาปิ้งย่าง มีเตาปิ้งย่างนะคะ แล้วก็มีถ้วยชาม มีมีดอุปกรณ์ทำครัว มีเครื่องล้างจานส่วนตัวเลย ถังขยะตรงนี้ มีราวตากผ้าด้วย
แล้วก็มีไอ้เสื้อชูชีพให้
เสื้อชูชีพให้
หนึ่งคู่
ค่ะ แล้วก็ข้างในเราคงเข้าไปดูไม่ได้ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้อง วี ไอ พี เขามีห้องน้ำแยกต่างหาก
ไปดูห้องน้ำกันก่อน
ห้องน้ำต้องไปเข้าฟากหนึ่ง มีห้องน้ำที่ห้องน้ำของ เอ่อเต็นท์ วี ไอ พี นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เครื่องทำน้ำอุ่นสบู่ อ่างล้างหน้าเป็นไม้ค่ะ โดยประมาณแบบนี้ ค่ะ เราเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็มาเห็นของที่ทางอุปทางรีสอร์ทเขาเตรียมไว้ให้เช่า ก็จะมีพวกเสื้อชูชีพ เมื่อวานนี้สอบถามแล้วตัวละ สามสิบ บาท เพื่อไว้ลงเล่นน้ำ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นแผ่นรองนอน เตาถ่าน ไว้เผื่อ เอ่อ ลูกค้าสนใจจะมาเช่าเพื่อทำปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวเราไปไปกิน
เดี๋ยวเราไปดูเบรคฟาสต์กัน
อืม
ค่ะ เช้าเยอะเลยค่ะ มีข้าวต้ม ข้าวผัด American breakfast นะคะ ชากาแฟ
ปลาท่องโกเลย
ปลาท่องโกมีขนมปัง มีไข่ดาว สวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ เดี๋ยวจริงๆแล้ววันนี้เราเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว
ค่ะ
แต่เราก็จะมาสรุปค่าใช้จ่าย ว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง
ค่ะ
ที่นี่เรามากางเต็นท์ที่ตรงไหนนะ
The River Tale ค่ะ รีสอร์ทค่ะ
นะครับ ที่นี่นะครับเขาเก็บค่ากางเต็นท์นะครับผมคนละสองร้อยบาทนะครับ เรามาสองคนก็เท่าไหร่
สี่ร้อยบาทค่ะ
สี่ร้อยบาทนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกดังนี้นะครับผมหนึ่งนะครับ มีปลั๊กไฟให้ เราก็ไปถ่ายปลั๊กไฟมาเก็บมาฝากแล้วนะครับผมสองนะครับผม ราคาสองร้อยบาทเนี่ยบวกบุฟเฟ่อาหารเช้าให้ด้วยนะฮะ
ใช่ บุฟเฟ่อาหารเช้านะคะเป็นที่แรกที่เราเคยเจอ
ก็ ครับเป็นบุฟเฟ่นะครับ ไม่ใช่เป็นข้าวต้มนะครับผมเป็นบุฟเฟ่มีหลากหลายเลยนะครับยังไงเราก็ได้เก็บภาพมาฝากด้วยเป็นยังไงแล้ว
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับผม แล้วก็ในส่วนของโซนของห้องพักนะครับ เป็นห้องพักแบบที่เขาเป็นกลางมุ้งนะครับผมแล้วก็มีฉากกั้นอยู่ติดริมน้ำนะครับผมไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ เป็นห้องน้ำรวมนะครับผม
ใช้รวมกับคนที่กางเต็นท์
นะครับ แล้วก็ไปถ่ายเก็บภาพมาฝากแล้วนะครับผมแล้วส่วนเรื่องราคานะลองติดต่อสอบถามเขาอีกทีแล้วกันนะครับผมนะครับ แล้วก็ในโซนของที่เป็นเต็นท์แหละอ่ามีเต็นท์
ห้อง วีไอพีเต็นท์วีไอ
วีไอพี
พี
ด้วยนะครับผม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะ
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
เช่น เอ่อ เตาปิ้งย่างนะคะ
จาน
จานชามช้อนมีหมดค่ะ
ช้อนอะไรพวกนี้หมด ก็มีทั้ง
มีดมีหมดทุกอย่างค่ะพี่
เสื้อชูเสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพก็มีค่ะ
ให้ให้ให้คู่หนึ่ง
สำหรับไว้เล่นน้ำ
นะฮะมีรองเท้าแตะให้เปลี่ยนด้วยเออ
ใช่ มีห้องน้ำส่วนตัว
ก็ ก็ครบถือว่าครบเลย
ค่ะถือว่าครบอะค่ะ
นะครับ ส่วนเรื่องราคายังไงก็ลองติดต่อสอบถามกันอีกทีแล้วกันนะครับผม
สอบถามกันเอากับทางรีสอร์ทเอาเองนะคะ
นะครับ
ค่ะ
และลานกางเต็นท์ที่นี่เขามีอยู่สองจุดนะ
ใช่
สองจุดตรงนี้ก็คือเขามีปลั๊กไฟให้ครบหมดเลย
อืม
ไม่ว่าจะทั้งทั้งสองจุดเลย
ปลั๊กไฟก็ค่อนข้างที่จะแต่ละจุดก็เยอะอยู่
นะฮะ แล้วเรื่องห้องน้ำเป็นไงบ้าง
ห้องน้ำก็อยู่ในระดับดีค่ะ
อ่าแล้วอยู่ในระดับดีก็โอเคครับนะครับส่วนในทริปหน้า
ทริปหน้า
ทริปหน้าเราพูดถึงทริปหน้า
เราก็จะพยายามหาไกด์ไลน์และข้อมูลต่างๆมาไว้แนะนำเพื่อนๆอีกนะคะ
อ่า ใช่เพื่อเป็นทางเลือก
ค่ะเพื่อเป็นทางเลือก
และเป็นข้อมูลสำหรับ
เพื่อนๆที่สนใจกางเต็นท์
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอุทยานไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทต่างๆนะครับผม
ค่ะ เราไปหมดทุกที่ค่ะ
ก็พยายามติดตามเราแล้วกันนะครับผมเราจะเก็บข้อมูลและภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนทริปนี้เราขอลากันตรงนี้เนาะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ